สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลล่าสุดจากบมจ Market Connections Asia หรือ MCA นะคะเอ่อดูน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลจาก Update ไตรมาสหนึ่งปี หกแปด เนี่ย บอกเราว่า MCA เหมือนกำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะ ยอมเออเหมือนจะยอมลดกำไรสั้น ๆ เพื่อไปปั้นธุรกิจใหม่ให้โตยาว ๆ
ใช่ครับ เป็นการวางเกมที่น่าติดตามมากเลยครับ คือ MCA ที่เรารู้จักกันดีในฐานะผู้ให้บริการการตลาดแบบครบวงจรมากกว่า สิบห้า ปีเนี่ย ตอนนี้เขากำลังทุ่มลงทุนหนักเลยนะครับ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี ไอ ที เอ ไอ แล้วก็การขยายธุรกิจจัดจำหน่ายหรือ Distributor แบบเต็มที่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากลยุทธ์นี้มันสะท้อนออกมาในตัวเลข คิว หนึ่ง ยังไงบ้าง แล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมการเงิน คิว หนึ่ง หกแปด ก่อนเลยนะคะ รายได้รวมโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ แม้ว่าจะยังไม่ถึงเป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่วางไว้
ครับผม แล้วจุดที่น่าสนใจคือกำไรขั้นต้นหรือ จี พี นะครับ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าดูเป็นตัวเงินนะ แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นหรือ จี พี Margin ก็ขยับขึ้นด้วยจาก สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปีก่อน มาเป็น ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้ แสดงว่าการบริหารจัดการส่วนนี้เอ่อทำได้ดีขึ้นครับ
อืม ดีขึ้นนะคะ แต่ว่ากำไรสุทธิกลับลดลงนะคะ อัตรากำไรสุทธิจาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์เอง ตรงนี้เป็นเพราะอะไรเหรอคะ
อ๋อครับ สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมันมาจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ เอส จี แอนด์ เอ ที่มันพุ่งขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ อันนี้คือผลโดยตรงจากการลงทุนที่ว่าไปเมื่อกี้นี้เลย ทั้งในธุรกิจ Distributor ที่เป็นธุรกิจใหม่ แล้วก็การวางโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ดี เอ ด้วยครับ ก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ เลยต้องแลกกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นในตอนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเหมือนกำลังสร้างบ้านหลังใหม่เนาะคะ ช่วงแรกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องโครงสร้างเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ ทีนี้ถ้าลองไปดูรายธุรกิจล่ะคะ บริการด้านการตลาดเดิมๆของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อกลุ่มนั้นรายได้ลดลงนิดหน่อยครับ ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามีการหยุดสัญญาลูกค้า outsourcing บางรายไป แต่ว่าผลกระทบต่อกำไรจริง ๆ ก็ไม่มากนักนะครับ เพราะว่างาน outsourcing เนี่ยปกติ จี พี มันค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าเทียบกับงานแคมเปญนี่ จี พี สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย กลยุทธ์ของเขาตอนนี้ก็คือต้องพยายามรักษาสมดุล ระหว่าง สอง แบบนี้ครับ เพื่อให้ทั้งกระแสเงินสดมันหมุนเวียนดี และก็ อาร์ โอ เอ หรือผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ มันไม่ตกลงไปมากนัก
ค่ะ แล้วมาถึงตัวที่บอกว่าเป็นดาวรุ่งเลย ธุรกิจจัดจำหน่ายหรือ Distributor อันนี้รายได้โต โอ้โห plus สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ก้าวกระโดดมาก
ใช่ครับ โตแรงมากจริง ๆ ครับตัวนี้ แล้วอัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจนี้ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ จากประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ปีก่อน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว คือตอนนี้เนี่ยรายได้มันครอบคลุมพวกค่าใช้จ่ายตรงไปแล้วนะครับ เช่นพวกทีมขาย ค่าขนส่ง ค่าดูแลฮับหรือศูนย์กระจายสินค้า แต่ว่ามันยังไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายบริหารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้ครับ
ๆ อืม แล้วเมื่อไหร่ธุรกิจนี้จะถึงจุดที่เริ่มทำกำไรได้เองคะ มีประเมินไว้ไหมคะ
ทาง MCA เขาคาดว่าจะถึงจุดคุ้นทุนหรือ turnaround คือเริ่มทำกำไรได้เองเนี่ย ก็น่าจะภายในปีนี้แหละครับ ตอนนี้เขากำลังเร่งสร้างฮับที่เหลืออยู่ ก็คือมีภาคเหนือ ภาคใต้ แล้วก็ภาคอีสาน ที่จะเสร็จประมาณไตรมาส สาม นี้พอโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้พร้อมเนี่ย ก็จะเริ่มรับลูกค้ารายใหม่ๆ เพิ่มได้มากขึ้น ตอนนี้ลูกค้าหลักๆ ก็ยังเป็น Siam Health พวก Smooth E กับ Dentist อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาเหมือนกันนะครับ เรื่องการกระจายความเสี่ยงของลูกค้าต่อไป
ค่ะ แล้วบริษัท ยู เอ็ม ล่ะคะ ที่เป็นสื่อโฆษณาที่เขาซื้อเข้ามาใหม่
อ๋อ ยู เอ็ม ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับ ไตรมาสแรกมีรายได้มา หก ล้านบาท ครึ่งหนึ่งก็มาจากงานที่ MCA ป้อนให้ อีกครึ่งก็เป็นลูกค้าข้างนอกเอง จี พี สูงมากนะครับตัวนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีกำไรสุทธิด้วย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ดูแล้วก็เป็นการเสริมทัพที่ดีครับ ช่วยทั้งเรื่องรายได้ แล้วก็ความสามารถในการให้บริการแบบครบวงจรมากขึ้น เขาก็ตั้งเป้ารายได้ทั้งปีไว้ที่ สามสิบ ล้านบาทสำหรับ ยู เอ็ม นะครับ
กลับมาที่เรื่องการลงทุนนิดนึงค่ะ ตัวเลข เอส จี แอนด์ เอ ที่บอกว่าสูงขึ้นมากๆ เนี่ย มาจาก ไอ ที เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ คือ MCA ลงทุนกับทีม ไอ ที ตอนนี้มี สิบ กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อัปเกรดระบบ อี อาร์ พี ที่เป็นระบบหลักให้เป็นตัวใหม่ บี ซี สามหกห้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็มีแผนจะทำแอปบริหารคนตัวใหม่ ชื่อ Nera ด้วย อันนี้สะท้อนเลยว่าเขาจริงจังกับการใช้เทคโนโลยีมาขับเคลื่อนธุรกิจมาก ๆ ครับ
ส่วนธุรกิจ Distributor ก็คือเร่งสร้างฮับให้ครบเพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เตรียมพร้อมรับลูกค้าใหม่หลัง คิว สาม นะคะ เห็นว่าเซ็นสัญญาไปแล้วรายหนึ่งด้วย แล้วก็จะมีเพิ่มอีก
ครับผม แล้วประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ สถานะการเงินของ MCA ตอนนี้ยังแข็งแกร่งมากนะครับ สิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขามีเงินสดในมือประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านบาท แล้วก็ไม่มีหนี้กับสถาบันการเงินเลยนะครับ ดี อี ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็ต่ำมาก แค่ ศูนย์จุดสาม เท่าเอง อันนี้หมายความว่าบริษัทพึ่งพาเงินกู้น้อยมาก ฐานะการเงินมั่นคง มีความพร้อมด้านเงินทุนสบายๆครับสำหรับเป้าหมายรายได้พันล้านในปี หกเก้า
ถึงแม้ว่า คิว วัน รายได้จะต่ำกว่าเป้าไปนิดหน่อย แต่ MCA ก็ยังยืนยันเป้ารายได้ทั้งปีนี้นะคะที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เพราะเขาก็มองว่ามีสัญญาในมือแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็คาดว่าไตรมาสที่เหลือโดยเฉพาะ คิว โฟร์ น่าจะดีขึ้นตามปกติของธุรกิจ
ครับ ถ้ามองภาพใหญ่ของตลาดนะครับ ตลาดบริการการตลาดโดยรวมเนี่ยเขาคาดว่าจะโตประมาณ หกถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนตลาด distributor ที่ MCA กำลังรุกเข้าไปเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาด เอฟ เอ็ม ซี จี ซึ่งใหญ่มาก ๆ นะครับ ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็น่าจะเติบโตได้ดีด้วย โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่แบรนด์ต่างๆ เขาต้องการทั้งลดต้นทุน แล้วก็กระตุ้นยอดขายไปพร้อม ๆ กัน บริการแบบนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ
สรุปได้ว่า คิว หนึ่ง หกแปด ของ MCA ก็คือภาพของการเติบโตด้านรายได้นะคะ แต่กำไรลดลงชั่วคราว เพราะว่ามีการลงทุนเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ในธุรกิจ distributor แล้วก็เทคโนโลยี ส่วน ยู เอ็ม ที่ซื้อเข้ามาก็ช่วยเสริมทัพได้ดี และที่สำคัญคือฐานะการเงินยังแข็งแกร่งอยู่ เป็นการวางเดิมพันเพื่อการเติบโตในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ การปรับตัวครั้งนี้มันสะท้อนเทรนด์ในอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับ ที่มุ่งเน้นเรื่องประสิทธิภาพ การใช้ข้อมูลมากขึ้น เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับสำหรับคนที่มองภาพธุรกิจในระยะยาว
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าด้วยการลงทุนที่สูงขนาดนี้ แล้วก็ยังมีการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ในธุรกิจใหม่อยู่ ปัจจัยภายนอกอย่างเช่น ภาวะเศรษฐกิจ หรือความท้าทายภายในเอง เช่น การบริหารจัดการฮับ หรือการหาลูกค้าใหม่ให้ทันตามแผนที่วางไว้เนี่ย มันจะส่งผลต่อการไปให้ถึงเป้าหมายที่ค่อนข้างท้าทายของ MCA ในไตรมาสต่อๆไปได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ